รอเปิดตัวในไทยอย่างเป็นทางการในปี 2024 นี้ สำหรับ New Honda CB 350 และรุ่น RS สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน คลิปนี้จะมารีวิวมอเตอร์ไซค์ทรงโมเดิร์นคลาสสิกจากค่ายปีกนก ก่อนชมคลิปอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ New Honda CB 350 มอเตอร์ไซค์ทรงคลาสสิก 2 รุ่นจากค่ายปีกนกที่ออกแบบมาในแนวคลาสสิกเต็มตัว จุดเด่นที่มาพร้อมกับดีไซน์ที่เน้นความเป็นเบสิก roadster ทรงดั้งเดิมที่เพิ่มความโมเดิร์นนิดๆ คล้ายรุ่นพี่อย่าง CB 1100 EX ทั้งชุดไฟหน้าโคมกลม LED ถังน้ำมันทรงคลาสสิก ชุดเฟรมคู่ เบาะนั่งยาวตอนเดียวที่สูงเพียง 800 มิลลิเมตรเพื่อความสะดวกสบายในการขับขี่ แฟริ่งมีการดีไซน์ให้มีความเรียบง่ายที่สุด เสื้อสูบสีเงินอย่างดีและที่ขาดไม่ได้คือท่อฉุบโครเมียมทั้งเส้น เพื่อความเป็นเอกลักษณ์ที่บ่งบอกว่านี่แหละคือต้นฉบับของ CB ในตำนาน ตัวรถนั้นจะใช้ขุมกำลังเครื่องยนต์ขนาด 348 ซีซี แบบสูบเดียว SOHC ระบายความร้อนด้วยอากาศ ขนาดลูกสูบที่ 70 มิลลิเมตร คูณช่วงชัก 90.5 มิลลิเมตร แบบลูกเล็กชักยาว จ่ายน้ำมันด้วยหัวฉีด PGM-FI แรงม้าสูงสุดที่ 21 แรงม้าที่ 5,500 รอบต่อนาที และแรงบิดสูงสุดที่ 30 นิวตันเมตร ที่ 3,000 รอบต่อนาที ส่งกำลังผ่านชุดเกียร์ 5 สปีด ซึ่งถือว่าเป็นอีกหนึ่งเครื่องยนต์ที่สามารถเรียกกำลังได้ในรอบที่ต่ำมากๆได้ ตัวรถมีระบบ slipper clutch มาให้ด้วย จะช่วยลดอาการกระชากได้เป็นอย่างดี ทางด้านเทคโนโลยีระบบอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆ ที่ให้มาก็โดดเด่นไม่แพ้กันครับ เรือนไมล์ทรงกลมแบบอนาล็อกแสดงผลแค่ค่าความเร็ว และจะมีหน้าจอดิจิตอลสี่เหลี่ยมในตัว จะแสดงผลทั้งระดับน้ำมัน ระยะทางรวม ตำแหน่งเกียร์ แบตเตอรี่ และสถานะระบบ Traction Control กับ ABS แถมยังเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนได้อีกด้วยด้วยสัญญาณบลูทูธเพื่อรับฟังก์ชัน การเล่นเพลง GPS รับสายและรับคำสั่งเสียงบอกได้เลยว่า Honda ใส่มาแบบจัดเต็มสุดๆ ในส่วนของรอบช่วงล่างนั้นจะใช้โช้คหน้าแบบตะเกียบคู่ด้านหน้า และโช้คหลังเป็นโช้คคู่ ระบบเบรกเป็นดิสเดี่ยว ด้านหน้าขนาด 310 มิลลิเมตร ส่วนด้านหลังขนาด 240 มิลลิเมตร แถมมาพร้อมกับระบบ ABS ถังน้ำมันความจุน้ำมันอยู่ที่ 15 ลิตร ส่วนชุดล้อเป็นแบบอลูมิเนียมอลลอย รัดด้วยยางขนาด 100/90 และ 130/70 ล้อหน้าขอบ 19 ล้อหลังขอบ 18 ตามลำดับ น้ำหนักตัวรถโดยประมาณ 181 กิโลกรัม ส่วนราคานั้นยังไม่มีการเปิดเผยอย่างเป็นทางการนะครับ เราต้องย้ำกับเพื่อนๆให้ทราบว่า Honda CB 350 รุ่นนี้ถูกสร้างมาเพื่อตีตลาดกับตระกูล Royal Enfield Classic 350 ทำให้เรทราคาจะอยู่ในระดับเดียวกัน คาดว่าราคาในบ้านเราโดยประมาณ 100,000 กลางๆ ขึ้นอยู่กับปัจจัยหลายๆ อย่าง แต่ก็ถือว่าราคากำลังดีเลยครับ สำหรับใครชอบสไตล์คลาสสิกดั้งเดิม แนะนำเก็บเงินรอได้เลยครับ ถือว่าเป็นรถอีกคันที่น่าซื้อน่าสนใจมากครับ เพื่อนๆสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปและฝากกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ